ตอนที่13มา บรรยากาศ ตอนนี้ก็คือตกอยู่ในความเงียบทันที เมื่อแพทพูดจบ หญิงสาวก็อ้าปากค้างพอๆกับผู้จัดการตัวเอง เกดก็แอบหันไปยิ้มขำอย่างชอบใจ แตงเองก็นิ่งอึ้ง ส่วนบอสอึ้งยิ่งกว่า เพราะไม่คิดว่าแพทจะพูดกับหญิงสาวแรงขนาดนี้ เออ แพทเขาพูดแหย่เล่นนะคะ ขำๆนะ แตงจำต้องพูดเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศทันที เพราะไม่อยากให้คนอื่นมองแพทไม่ดี ถึงแม้ว่าจะเพิ่งเจอแพทและเพิ่งได้ดูแลแพท แต่แตงก็พอจะมองนิสัยของแพทออก ว่าถ้าไม่ชอบใครก็จะไม่เก็บอาการสักเท่าไหร่ ถึงแม้ว่าอีกฝ่ายจะเป็นผู้หญิงก็ตาม บอสเองก็เอามือไปบีบขาของแพทใต้โต๊ะทันที เพื่อเตือนให้แพทเล่นตามบทที่แตงพูดขึ้น แพทก็ถอนหายใจออกมาเบาๆ <sighs> ครับ ผมพูดแหย่เล่นน่ะ แพทก็ตอบกลับอย่างเสียไม่ได้ หญิงสาวกับผู้จัดการก็มีสีหน้าดีขึ้นมาหน่อย แม้ทำเอาผิงตกใจเลยนะคะ นึกว่าแพทรังเกียจผิงซะอีก หญิงสาวก็พูดกลับก่อนจะยอมนั่งลงในที่ของตัวเอง ไม่ขอเปลี่ยนที่กับบอสแล้ว ก็แพทกำลังจะพูดอะไรบางอย่าง แพท เสียงดุๆของบอสก็ดังขึ้นเบาๆ เป็นการเตือนแพท ไม่ได้รังเกียจครับ ทำให้แพทเปลี่ยนคำสรรพนามตัวเอง เพื่อเอาใจบอส ทำให้บอสโล่งใจขึ้นมาบ้าง เขาเองก็ไม่อยากจะให้ใครเอาแพทไปพูดในทางที่ไม่ดี เรารีบกินข้าวกันดีกว่านะคะ จะได้ไปทำงานกันต่อ แตงก็พูดขึ้น ก่อนที่ทั้ง6คนจะนั่งกินข้าวกลางวันด้วยกัน แตงกับผู้จัดการของผิง ก็มีลุกไปคุยมือถือบ้าง เพราะมีสายเข้ามาเป็นระยะเพราะเรื่องงาน พี่บอส เอาไข่แดงไหม แพทก็หันมาถามบอสพร้อมกับจะเอาไข่แดงของไข่ดาวให้กับบอส เรากินไปเถอะ ไม่ต้องให้พี่ เราต้องทำงานต่ออีกนะ พี่แค่มานั่งรอเฉยๆ บอสก็ตอบกลับไปด้วยความเป็นห่วง โดยมีสายตาของหญิงสาว มองสองคนสลับกันไปมา ถ้าอย่างนั้นไข่แดงของพี่บอส ผมขอกินได้ไหมล่ะ แพทก็พูดขอพร้อมกับยกยิ้มที่มุมปาก ได้สิ เดี๋ยวพี่ตักให้ บอสก็ตอบรับ พร้อมกับเจาะในส่วนของไข่แดงใส่ไปในจานให้กับแพท แหม ไข่แดงของบอสมันน่ากินขนาดนั้นเลยเหรอคะ ถึงได้ขอกินนะแพท เกดที่นั่งอยู่ก็แกล้งแซวออกไป พอจะมองอะไรออกบ้าง บอสได้ยินก็รู้สึกร้อนหน้าแปลกๆ แต่ก็พยายามไม่คิดลึกกับคำพูดของเกด ครับ แพทก็ตอบรับยิ้มๆ นี่พี่ชายของแพทเหรอคะ ผิงก็ถามขึ้นทันทีเมื่อได้ยินแพทกับบอสคุยกัน ครับ บอสก็เป็นคนตอบเพราะกลัวว่าแพทจะพูดอะไรแปลกๆออกมาอีก ตายจริง ผิงต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ก่อนหน้านี้เสียมารยาทกับคุณไป หญิงสาวก็รีบพูดเสียงอ่อนเสียงหวานกับบอสทันที บอสก็ยิ้มแห้งๆกลับไปให้ ในใจก็แอบคิด ค่อนขอดหญิงสาวอยู่เหมือนกันที่เปลี่ยนท่าทีไวเหมือนกับกิ้งก่าเปลี่ยนสี แต่เขาก็ทำได้แค่คิดในใจในขณะที่แพท คุณผิงชอบเลี้ยงกิ้งก่าเหรอครับ แพทก็ถามขึ้นเสียงนิ่งทำให้เกดแอบอมยิ้มในขณะที่แตงกับผู้จัดการของแพทติดสายอยู่ด้านนอก ไม่นะคะ กิ้งก่าหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวจะตาย ผิงไม่ชอบเลี้ยงหรอกค่ะ ผิงชอบสุนัขตัวเล็กๆ ที่บ้านผิงก็ชอบเลี้ยงอยู่สองตัว หญิงสาวก็ตอบกลับโดยไม่รู้ตัวว่าโดนจิกกัดอยู่ แพทก็ยกยิ้มนิดๆ นั่นสิครับ ผมว่าพวกกิ้งก่าเนี่ยน่าเกลียดน่ากลัวจริงๆ แพทก็เห็นดีเห็นงามกับคำพูดของหญิงสาวเป็นครั้งแรก หญิงสาวก็ยิ้มรับ บอสก็หันไปมองหน้าแพทอย่างอ่อนใจ คิคิเกดก็หัวเราะขำออกมาเบาๆอย่างกั้นไม่อยู่ พี่เกดหัวเราะอะไรเหรอคะ หญิงสาวก็ถามกลับอย่างสงสัย เออ คิคิไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ พอดีพี่นึกภาพตอนที่กิ้งก่ามันเปลี่ยนสีแล้วมันน่าขำดีนะคะ เกดก็บอกกลับไป พิงก็ทำหน้างงไม่เข้าใจ มันน่าขำตรงไหนกัน พิงก็พึมพำด้วยความไม่รู้ เกดก็แอบยกนิ้วโป้งให้กับแพท แพทก็ยิ้มรับ ว่าแต่คุณบอสน่ารักจังเลยนะคะ มารอรับน้องชายด้วย พิงก็หันมาเอาใจบอสทันที เพราะคิดว่าอย่างน้อยเข้าทางบอสก็น่าจะดี แต่บอสกับแพทนี่ไม่ใช่พี่น้องกันแท้ๆใช่ไหม แบบไม่ได้มีสายเลือดเดียวกันใช่ปะ เกดก็ถามดักขึ้น แพทก็ยิ้มรับทันที ครับ คือผมสนิทกับพี่บอสมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ เพราะพี่พีมชอบพาไปหาพี่โอ๊ตบ่อยๆ ผมก็เจอกับพี่บอสบ่อยเหมือนกัน ตัวติดกันเลยล่ะครับ นี่พี่นี่ตามติดพี่บอสตลอด ห่างกันแทบจะไม่ได้ แพทพูดพร้อมรอยยิ้มและหันไปยิ้มให้กับบอสด้วย ทำให้บอสหน้าร้อนเล็กน้อย แต่ก็รู้สึกอึดอัดเล็กๆกับสายตาของผิงที่มองมาที่เขาในตอนนี้ ดีจังเลยนะคะ มีพี่ที่สนิทด้วยแบบเนี้ย ผิงเองก็อยากมีเหมือนกัน ทุกวันนี้เวลาเหงาๆเครียดๆไม่รู้จะไปคุยไปปรึกษากับใคร หญิงสาวก็แสร้งพูดด้วยท่าทีน่าสงสารในขณะที่ในใจแอบคิดสงสัยเรื่องของแพทและบอสอยู่ อย่างคุณผิงคงมีคนรอเอ้ยนั่งรอให้คำปรึกษาเยอะแยะแน่ๆ แพทก็บอกออกมา ไม่มีหรอกค่ะ หญิงสาวก็ปฏิเสธออกมาอีก แพทรีบกินเถอะ เดี๋ยวต้องทำงานต่ออีกนะ บอสก็พูดขัดขึ้นเพื่อเปลี่ยนเรื่องคุย แพทก็ยอมนั่งกินข้าวต่อจนอิ่ม แตงกับผู้จัดการของผิงก็กลับมานั่งกินต่อเช่นเดียวกัน ขอบคุณทุกคนมากครับ แล้วเจอกันพรุ่งนี้ ที่แก่งกระจานนะครับ ตรงเวลากันหน่อยนะ เสียงของช่างภาพก็ดังขึ้น หลังจากที่ถ่ายในส่วนของวันนี้เรียบร้อยแล้ว แพทเองก็เข้าไปอาบน้ำล้างตัวในห้องน้ำของสตูดิโอทันที ส่วนบอสก็นั่งรออยู่ในห้องแต่งตัว บอส เดี๋ยวไม่ต้องไปส่งพี่นะ เด็กที่บริษัทจะมารับพี่พอดีน่ะ แตงก็พูดขึ้น บอสจึงพยักหน้ารับ เดี๋ยวรอคุยงานกับแพทต่ออีกหน่อยก่อน แตงก็พูดบอกออกมา ขอโทษนะครับ เสียงทุ้มก็ดังขึ้นตรงประตูทางเข้า บอสหันไปเห็น ก็พบว่าเป็นเขต ขอเข้าไปหน่อยได้ไหมครับ เขตก็ถามขึ้นยิ้มยิ้ม เข้ามาสิ คนหล่อๆพี่ให้เข้าได้ทุกคนอยู่แล้ว เขตก็แซวขึ้นเล่นๆ เขตก็เดินเข้ามายิ้มยิ้ม บอส เดี๋ยวกลับเลยหรือเปล่า เขตก็ถามขึ้น ก็ว่าจะกลับเลย นี่รอแพทอาบน้ำอยู่ บอสก็ตอบกลับไป แตงก็แยกไปคุยกับเกดเพื่อให้เขตคุยกับบอส เดี๋ยวเราขอเบอร์บอสไว้หน่อยได้ไหม เขตก็พูดอย่างเป็นกันเอง ได้สิ เอามือถือนายมา บอสก็ตอบกลับเพราะไม่ได้คิดอะไร อย่างน้อยเขาก็ได้เพื่อนใหม่มาอีกคน เขตก็ส่งมือถือให้บอส บอสก็กดเบอร์ของตัวเองแล้วส่งคืนเขต ขอบใจนะ เขตก็พูดพร้อมกับเก็บมือถือใส่กระเป๋ากางเกง แล้วก็ยืนคุยกับบอสต่ออีกนิด จนแพทเดินออกมา แล้วก็ยืนช้อนติดด้านหลังของบอสทำให้บอสหันไปมองเมื่อรู้สึกเหมือนมีคนมายืนอยู่ เสร็จแล้วใช่ไหม บอสก็ถามแพทยิ้มยิ้ม แพทก็มองหน้าเขตอย่างไม่พอใจเท่าไหร่นัก ครับ เรากลับกันเถอะ แพทก็จับมือของบอสเอาไว้ทันที เขตเองก็เห็น แต่ก็ไม่ได้มีท่าทีอะไร เรารอคุยกับพี่แตงก่อน เห็นว่าจะคุยอะไรก็ไม่รู้ อ้อ แล้วไม่ต้องไปส่งพี่แตงนะ พี่แตงมีคนมารับแล้ว บอสก็บอกกลับไปด้วยท่าทีปกติ แพทยังคงมองหน้าเขตอยู่ จนบอสต้องเขย่ามือตัวเอง ที่แพทจับ แพทจึงหันมามองหน้าบอส ครับ งั้นไปคุยกับพี่แตงก่อน ขอตัวนะครับ แพทก็พูดกับเขตทิ้งท้ายแล้วดึงบอสให้เดินตามตัวเองไปด้วย บอสก็หันมายิ้มให้เขตอย่างขอโทษ เขตก็ยิ้มรับ แพทก็มาคุยกับแตงด้วยสีหน้านิ่งๆ เมื่อนัดแนะตกลงกันได้แล้ว แพทก็พาบอสกลับมาที่รถ แล้วอาสาจะขับรถเอง บอสก็ไม่ว่าอะไร แต่พอแพทขับออกจากสตูดิโอได้สักระยะ บอสก็ต้องนั่งขมวดคิ้ว แพท ถ้าจะขับรถแบบนี้จอดให้พี่ขับดีกว่าไหม บอสก็พูดขึ้นขณะติดไฟแดง เพราะแพทขับรถกระชากและดูหงุดหงิดตั้งแต่ออกจากสตูดิโอ ผมขับได้ แพทก็ตอบกลับเสียงนิ่ง บอสได้แต่ถอนหายใจออกมาเบาๆ ก่อนจะยกมือไปขยี้หัวของแพท แพทก็ยอมนั่งนิ่งๆ ให้บอสขยี้เส้นผมของตัวเอง แต่สายตาเขาไม่ได้หันมามองบอส ขับได้กับขับดีอ่ะมันต่างกันนะ เด็กดื้อเอ้ย บอสก็ว่ากลับไปอย่างขำๆ เพื่อผ่อนคลายอารมณ์ให้กับแพทด้วย พี่บอสมากกว่านะครับที่ดื้อน่ะ แพทก็ว่ากลับไป เขาเริ่มจะควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้บ้างแล้ว พี่ดื้ออะไร ไหนบอกสิ บอสก็ถามกลับยิ้มๆ แต่แพทก็ไม่ได้พูดอะไร บอสก็ไม่เซ้าซี้ถามต่อ แต่ให้แพทแวะซื้อของกินไปให้แผน เพื่อตอบแทนที่แผนมาเฝ้าร้านให้ ตกลงว่าพรุ่งนี้ให้กูมาเฝ้าร้านให้อีกวัน แผนก็ถามขึ้น เมื่อบอสบอกว่าต้องพาแพทไปแก่งกระจานพรุ่งนี้ ตอนแรก กูจะให้แพทไปกับพี่แตง แต่แพทดันมางอนมาน้อยใจกูอีก บอสก็บ่นกับแผนไม่ดังมากนัก พอแพทไปเข้าห้องน้ำ เฮ้อ ทำใจเหอะ มึงนั่นแหละที่ตามใจแพทมาตลอดน้องมันก็เลยเคยตัวน่ะสิ แผนก็แกล้งแซวออกมา บอสจึงถอนหายใจออกมาเบาๆ เออ ไม่ต้องเครียดเพื่อน กูเฝ้าร้านให้ ไม่ต้องเกรงใจ แผนก็ตบไหล่ของบอสเบาๆ เพราะรู้ว่าเพื่อนเกรงใจเขาไม่น้อย ขอบใจว่ะ นี่กูก็บอกแพทไปแล้วว่าอาจจะไปด้วยไม่ได้บ่อยๆ แพทก็เหมือนจะเข้าใจแล้วนะ บอสก็เล่าให้เพื่อนฟัง แผนก็ไม่ได้พูดอะไรพอแพทเดินออกมา พอดีพอดี ไงแพทสงสัยต้องให้สินน้ำใจพี่สักหน่อยละมั้งที่มาเฝ้าร้านให้เนี่ย แผนก็แกล้งแซวแพท แพทก็ยิ้มรับก่อนจะนั่งลงที่โซฟาข้างๆบอส อยากได้อะไรบอกได้เลยครับ ยกเว้นไอ้โชกุนอันเนี้ย ถ้าพี่อยากได้ต้องขอมันเอง แพทก็แกล้งแซวกลับไปบ้าง แผนก็ทำหน้าเซ็งเล็กน้อย วันเนี้ยถ่ายเป็นไงบ้าง แผนก็ถามขึ้นด้วยความอยากรู้ ก็ดีครับ มีเรื่องหงุดหงิดใจบ้าง แต่ก็ถือว่าพอจะคุมตัวเองได้อยู่ แพทก็ตอบกลับพร้อมกับมองหน้าบอส แผนเลยเดาได้ว่าต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับบอสแน่ๆ พูดถึงเรื่องวันนี้ แพททำนิสัยไม่ดีเลยนะ รู้ตัวหรือเปล่า บอสก็พูดขึ้นเมื่อนึกได้ ผมทำอะไร แพทก็ถามกลับ ก็เรื่องของคุณผิงไง แพทพูดจาร้ายมากเลยนะ นั่นผู้หญิงนะเอ้ย บอสก็บอกออกไป แพทก็ยักไหล่เหมือนไม่แคร์ไม่สนใจ อะไรกันวะ แผนก็ถามขึ้นด้วยความอยากรู้ บอสเลยเล่าเรื่องวันนี้ให้แผนฟัง ว่าแพทพูดอะไรกับหญิงสาวบ้าง แผนก็มองหน้าแพทอย่างขำๆปนอึ้ง โอ้ แรงได้ใจ แผนก็พูดแซวขำๆ ผมไม่ได้อยากจะหยาบคายแบบนั้นหรอกนะครับพี่บอส แต่ผมรำคาญ ใครเข้ามาดีดีจริงใจ ผมก็คุยด้วยดีหรอกนะ แต่กับผู้หญิงคนเนี้ย ผมรับไม่ได้จริงๆ สวยแต่รูป จูบไม่หอม แพทก็พูดขึ้นแบบเซ็งๆ
ห
ถึงจะเรียกว่า สวยทั้งลูกจูบก็หอมล่ะ ฮะ แผนก็แกล้งถามขึ้นมาต่อ แพทก็เหล่มองไปที่บอสเล็กน้อย ทำให้บอสร้อนหน้าวูบแต่แสร้งทำเป็นไม่เห็นสายตาของแพทที่มองมา ส่วนแผนก็นั่งอมยิ้มเพราะรู้ดีว่าแพทมองไปที่บอสทำไม โอเค กูว่ากูกลับก่อนดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งเนี้ยกูมาดูร้านให้แต่เช้าเลย แผนก็พูดขึ้นพร้อมกับหยิบของของตัวเองเพื่อเตรียมตัวกลับ ขอบใจมึงมากว่ะ บอสก็พูดพร้อมกับเดินไปส่งเพื่อนของตัวเองที่หน้าร้าน และพูดคุยกันอีกเล็กน้อย ก่อนจะกลับเข้ามาด้านใน คืนนี้แพทนอนเร็วหน่อยนะ พรุ่งนี้จะได้ตื่นเช้าๆ หน้าตาจะได้สดใส บอสก็บอกออกมา เพราะหน้าตานายแบบถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุด พี่บอสเองก็ต้องรีบนอนเหมือนกัน พรุ่งนี้ต้องขับรถพาผมไปนะครับ แพทก็บอกกลับไปบ้าง งั้นเดี๋ยววันนี้พี่ปิดร้านเร็วหน่อยแล้วกัน บอสก็พูดขึ้นเพราะแพทยังไม่ชินทางที่จะขับออกไปต่างจังหวัดสักเท่าไหร่ แล้วภาพก็ตัดไป พี่แตงหิวไหมครับ ให้ผมจอดแวะตรงไหนให้บอกได้นะครับ บอสก็บอกกับแตงหลังจากที่เขาแวะไปรับแตงที่บริษัทเพื่อไปแก่งกระจานด้วยกันตั้งแต่ช่วงเช้า พี่ดื่มกาแฟกินขนมปังรองท้องมาแล้วบ้างละ เราสองคนล่ะ หาอะไรกินกันก่อนได้เลยนะ โดยเฉพาะแพท เดี๋ยวไม่มีแรง แตงที่นั่งเบาะด้านหลังก็พูดกับแพทที่นั่งอยู่เบาะด้านข้างคนขับ พี่บอสทำแซนด์วิชให้กินแล้วครับ แพทก็ตอบกลับไปบ้าง แตงก็เปิด GPS ไปยังรีสอร์ทที่นัดหมายให้บอสได้ดู พอทั้งสามคนไม่รู้เส้นทาง แพทก็หลับไปก่อนได้นะ ถึงแล้วพี่จะปลุก
เพราะอยาก
ให้แพทพักผ่อนเยอะๆ ครับ แพทก็ตอบ แล้วเอนเบาะเล็กน้อยก่อนจะหลับตาลง บอสกับแตงก็คุยกันไปเบาๆ และช่วยกันมองทาง นี่เราก็คงไปถึงก่อนเวลาแน่ละ ถ้าไม่หลงก่อนนะ แตงก็พูดขึ้นอย่างขำๆ แต่มั่นใจว่าถ้าเราหลงจริงๆ เราคงไปถึงก่อนยายผิงแน่นอน แตงก็บอกออกมาอีกนะ เพราะผิงขึ้นชื่อเรื่องมาสาย ขนาดนั้นเลยเหรอครับ บอสก็ถามยิ้มๆ ไม่อยากจะนินทาหรอกนะ แต่คนในวงในเขาเอื้อมกันทั้งนั้นแหละ ยังเคยพูดเล่นกันอยู่เลย ว่าถ้านัดกัน6 โมงเช้าให้บอกยายผิงกับผู้จัดการว่านัดกันตี 4นางจะได้มาถึง6 โมงเช้าพอดี แตงก็เล่าออกมาให้บอสฟังอีก เพราะมั่นใจว่าบอสไม่เอาไปพูดต่อ พูดถึงคุณผิง เมื่อวานผมขอโทษพี่แตงแทนแพทด้วยนะครับ ที่พูดจาไม่ดีเท่าไหร่ บอสก็พูดขึ้นเมื่อนึกได้ แตงก็โบกมือไปมา ไม่ต้องขอโทษพี่หรอก พี่ชอบด้วยซ้ำ มีคนเบรกยายผิงนั่นได้น่ะ เดี๋ยวพี่จะแก้ตัวให้เองแหละ แตงก็พูดอย่างชอบใจ บอสก็ยิ้มรับนิดๆ ตูตูตูเสียงมือถือของบอสก็ดังขึ้น พอบอสหยิบมาดูก็กดรับ เพราะกลัวว่าเสียงจะดังรบกวนการนอนของแพท ครับ บอสก็รับสายโดยไม่รู้ว่าเป็นใคร ใกล้ถึงยังบอส เสียงทุ้มดังขึ้น บอสก็ขมวดคิ้วเล็กน้อย เพราะไม่คุ้นเสียง ใครครับ บอสก็ถามกลับก่อนที่อีกฝ่ายจะหัวเราะออกมาเบาๆ เราเองเขตไง เออ ขอโทษทีจำเสียงไม่ได้แล้วมีอะไรหรือเปล่า บอสก็ถามกลับสายตาก็มองเหล่ไปทางที่แพท ซึ่งตอนนี้นอนลืมตามองมาที่บอสอยู่ เราจะโทรมาถามว่าถึงไหนแล้ว เข้ามาที่รีสอร์ทถูกหรือเปล่า ไปถึงกันแล้วเหรอ บอสก็ถามกลับ พวกผมมากันตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว มาเซตสถานที่อีกนิดหน่อยนะ ถ้าจะคุยมือถือจอดรถคุยดีกว่าไหมครับ เสียงของแพทก็ดังขึ้น บอสก็หันไปมองแพทเล็กน้อย ใกล้จะถึงแล้วล่ะ ระวังก่อนนะ ถ้าเข้าไม่ถูกยังไงจะให้พี่แตงโทรเข้าไปอีกที บอสก็ตอบกลับไป เขตก็รับก่อนจะวางสาย ใครโทรมา แพทก็ถามต่อ เขาได้ยินเสียงว่าเป็นผู้ชาย แต่จับใจความไม่ได้ว่าอีกฝ่ายพูดอะไรบ้าง เขตน่ะ โทรมาถามว่าเข้ารีสอร์ทถูกหรือเปล่า ทำไมจะต้องโทรถาม เขาเป็นผู้จัดการส่วนตัวผมหรือไง แพทก็ถามเสียงแข็ง บอสก็หันมามองด้วยสายตาดุๆ เพราะเกรงใจแตง พูดดีๆ บอสก็พูดขึ้นเสียงนิ่ง แพทก็ขมวดคิ้วด้วยท่าทีฮึดฮัด แต่ก็ไม่พูดอะไรออกมา จนกระทั่งบอสพาเข้าไปถึงรีสอร์ทก็เห็นทีมงานพนักงานรีสอร์ทเดินกันไปมาทั้งสามคนก็ลงจากรถเพื่อยืดเส้นยืดสาย มากันเร็วดีนะ ดีเลย เดี๋ยวแพทไปเตรียมตัวก่อน รอนางแบบมาถึง แล้วเราค่อยคุยเรื่องรายละเอียดกันของวันนี้อีกที ช่างภาพก็เดินมาทัก บอสกะว่าจะอาศัยช่วงที่แพทแต่งตัวเดินดูรอบๆ เพราะมันก็ร่มรื่นดี มับบอสก็มองแพทที่จับข้อมือของเขาเอาไว้ อะไร บอสก็ถามขึ้น ไปด้วยกัน แพทพูดแค่นั้นก่อนจะลากบอสให้เดินไปที่ห้องแต่งตัวพร้อมเขา ซึ่งเป็นห้องพักของทางรีสอร์ทที่เปิดเอาไว้ให้นายแบบนางแบบได้แต่งตัว สวัสดีครับพี่เกด ทั้งบอสและแพทก็ยกมือไหว้เกดทันที เมื่อเดินเข้ามาด้านในห้องพักที่เป็นห้องแต่งตัว ส่วนแตงแยกไปคุยงานกับช่างภาพ สวัสดีจ้ามากันเร็วจัง มามาแพทมาแต่งหน้าอีกนิด แล้วเซ็ตผมอีกหน่อย พี่เกดครับ ให้พี่บอสนอนที่เตียงได้ไหมครับ ได้สิ ตามสบายเลย จะให้พี่นอนทำไมแพท ก็พี่ขับรถมาไกล แถมยังตื่นเช้าอีก นอนพักอีกหน่อยเถอะนะครับ พี่ว่าจะไปเดินเล่นรอบๆสักหน่อยอ่ะ นอนพักก่อนแล้วค่อยไปเดินเล่นพร้อมผมก็ได้ นี่ผมเป็นห่วงพี่นะ แพทก็พูดบอกออกมาอีก ทั้งน้ำเสียงและแววตาเหมือนผู้ใหญ่ที่กำลังดุเด็ก บอสก็ถอนหายใจเบาๆก่อนจะพยักหน้ารับ เพราะไม่อยากจะทะเลาะกับแพท บอสก็เดินไปที่เตียง ส่วนแพทก็เดินไปนั่งที่หน้ากระจกโดยมองบอสผ่านกระจกไปด้วย บอสขึ้นเตียงแล้วก็ล้มตัวลงนอน ซึ่งไม่นานเขาก็หลับไปจริงๆหลับเร็วเหมือนกันนี่นา เกดก็พูดขึ้นเมื่อหันไปเห็นบอสหลับไปแล้ว ก็เพลียขนาดนั้นจะไม่ให้หลับได้ไงล่ะครับ คนอะไร ดื้อชะมัด แพทก็บ่นออกมาแบบไม่จริงจังแต่เกดนี่นั่งขำยิ้มนิดๆ ห่วงน่าดูเลยนะจ๊ะ ทั้งห่วงทั้งห่วงเลยล่ะครับ ปล่อยคลาดสายตาไม่ค่อยได้เลย แพทก็บ่นออกมาให้เกดฟัง เพราะเขารู้ว่าเกดมองออกว่าเขาคิดยังไงกับบอส เมื่อแต่งหน้าทำผมเสร็จแล้ว แพทก็เดินไปที่เตียงแล้วค่อยๆขึ้นไปนั่งพิงหัวเตียงข้างๆบอสที่หลับอยู่ แพทก็เอาผ้าห่มมาห่มให้บอส ส่วนตัวเองก็นั่งเล่นมือถือรอเวลาให้แตงเข้ามาเรียก ก๊อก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  เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นก่อนจะเปิดออกมา แพทก็หันไปมองก็หน้าตึงเล็กน้อยเมื่อเห็นว่าเป็นเขต มีอะไรเหรอเขต เกดก็ถามขึ้น ผมมาหาบอสนะครับ เขตก็ตอบกลับยิ้มยิ้ม เขาหลับมีธุระอะไรเหรอครับ แพทก็ถามขึ้นเสียงเรียบทำให้เขตชะงักไปนิดแล้วมองเลยไปที่บอส ซึ่งนอนหลับอยู่ข้างๆแพท เปล่าหรอกพอดีจะมาคุยด้วยนะ ถ้าเขาหลับก็ไม่เป็นไร เขตก็ตอบกลับก่อนจะเดินออกจากห้องไป แพทได้แต่ถอนหายใจอย่างหนักๆอย่างระงับอารมณ์ คู่แข่งหรอ เกดก็แกล้งถาม อย่าเรียกว่าคู่แข่งเลยครับ เพราะว่าไม่มีใครชนะผมในเรื่องนี้ได้หรอก ให้เรียกว่าพวกแมลงหวี่แมลงวันดีกว่า แพทก็บอกออกมาตามที่ตัวเองคิด ทำเอาเกดหัวเราะขำเบาๆกับความตรงของแพท ไม่นานแตงก็เข้ามาตามตัวแพทเพราะช่างภาพจะถ่ายเดี่ยวก่อน ในระหว่างที่รอนางแบบเพื่อจะได้ไม่เสียเวลา แล้วจะปลุกบอสไหม แตงก็ถามขึ้นแล้วก็มองไปที่บอส ให้เขานอนหลับไปก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยวขากลับมา ก็ต้องขับรถกลับอีก แพทก็พูดขึ้น แล้วก็พากันออกจากห้องไปด้านนอก แต่ก็มีเกดเดินเข้าเดินออกในห้องเป็นระยะ แพทก็เดินไปคุยกับช่างภาพก่อนจะเริ่มถ่ายภาพเดี่ยวช็อตแรก แพทก็ใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวกางเกงยีนของทางแบรนด์ แล้วลงไปยืนในลำธารน้ำลึกประมาณหน้าแข้ง ทีมงานก็กวักน้ำให้เป็นสายกระเซ็นใส่แพทโดยที่แพทก็โพสท่าไปด้วย ผ่านไปสักพักนางแบบสาวก็มาถึง ผู้จัดการก็รีบมาขอโทษทีมงานโดยให้เหตุผลว่าหลงทาง แต่ก็ไม่มีใครพูดอะไร เพราะเหมือนจะรู้ๆกันดี แพทมาถึงนานยังคะ หญิงสาวก็ทักแพททันทีเมื่อแพทนั่งพักมาจนถ่ายเดี่ยวใกล้เสร็จแล้วล่ะครับ แพทก็ตอบกลับทำเอาทีมงานที่ได้ยินแอบอมยิ้มเล็กน้อย ผิงรีบสุดๆเลยล่ะค่ะ แต่ดันหลงทางซะได้ งั้นเดี๋ยวผิงไปเตรียมตัวก่อนนะคะ หญิงสาวก็รีบแก้ตัวแล้วเดินไปยังห้องแต่งตัวอีกด้านทันที แพทก็ส่ายหน้าไปมาอย่างเอือมๆ ระหว่างที่นั่งรอถ่ายคู่กับหญิงสาว บอสก็เดินเข้ามา เป็นไงบ้าง บอสก็ถามขึ้น แพทก็หันไปเห็นเขตกำลังมองมา เขาเลยจับมือบอสที่ยืนอยู่มากุมเอาไว้ ก็ถ่ายเดี่ยวเซตแรกไปแล้ว เดี๋ยวมีถ่ายคู่กับเดี่ยวอีก2เซต แล้วนี่พี่บอสตื่นนานหรือยัง แพทก็ถามกลับอีก ก่อนจะเอื้อมมือข้างหนึ่งไปลูบแก้มของบอสเบาๆทำให้บอสผงะไปนิด หน้าพี่บอสมีรอยด้วย แพทก็พูดยิ้มๆบอสเลยเอามืออีกข้างหนึ่งที่แพทไม่ได้จับมาลูบแก้มตัวเอง สงสัยรอยผ้าน่ะ บอสก็บอกกลับมา แล้วทำไมเราไม่ปลุกพี่ล่ะ ปล่อยให้พี่นอนอยู่คนเดียว บอสก็ว่าแบบไม่จริงจัง และปล่อยให้แพทจับมือของเขาอยู่อย่างนั้นด้วยความลืมตัว ผมเห็นพี่บอสเพลียๆเลยอยากให้พัก เดี๋ยวขับรถกลับอีก แพทก็พูดไม่ดังนัก ก่อนจะหันไปดึงเก้าอี้ที่อยู่ใกล้ๆมาตั้งตรงหน้าตัวเอง พี่บอสนั่งก่อน ผมขอพิงหน่อย โดนน้ำเข้าไปไม่รู้จะเป็นไข้หรือเปล่า แพทก็พูดขึ้นทำให้บอสรีบนั่งลงที่เก้าอี้ทันทีเพื่อสังเกตเห็นว่าแพทเสื้อเปียก เพราะแตงเอาผ้าขนหนูมาให้แพทห่มเอาไว้ก่อน ทำไมถึงเปียกได้ล่ะ แล้วไม่เปลี่ยนเสื้อหรอ บอสก็ถามเพราะเป็นห่วง แล้วก็เอามือมาอังหน้าผากของแพท ก็ถ่ายแบบแหละครับ ต้องเอาน้ำสาดด้วย เดี๋ยวถ่ายคู่ก็ต้องเปียกเหมือนกัน เลยไม่ต้องเปลี่ยนเสื้อ แพทก็ตอบแล้วก็เอนตัวไปซบไหล่ของบอส บอสเลยจับผ้าขนหนูที่แพทห่มมาเช็ดซับที่เส้นผมให้ กลายเป็นว่าเหมือนแพทถูกบอสโอบกอดเอาไว้ เพราะเขาทั้งสองนั่งหันหน้าเข้าหากัน เดี๋ยวพี่ต้องให้พี่แตงหายามาให้เราก่อน วันเนี้ยต้องเปียกอีกใช่ไหม บอสก็ถามขึ้น แพทก็เลยพยักหน้ารับ พอดีกับที่มีลมพัดมาวูบหนึ่ง แพทเลยยกมือทั้งสองข้างไปโอบคล้องเอวของบอสเอาไว้ หนาวอ่ะพี่บอส แพทก็พูดเสียงอ้อน บอสก็มัวแต่ซับน้ำตามใบหน้าและลำตัวให้แพทด้วยความเป็นห่วงโดยไม่ได้สนใจเลยว่าตอนนี้มีใครมองมาที่เขาสองคนบ้าง เอาจริงๆแพทไม่ได้รู้สึกหนาวเลยสักนิดนะ เขาเรียนต่างประเทศมาหลายปีเจอทั้งหิมะเจอทั้งอากาศหนาวกว่านี้ สบายๆกับอีแค่ลมเบาๆไม่ได้ทำให้รู้สึกอะไรหรอก นอกจากอยากจะอ้อนบอสให้คนบางคนได้เห็นเท่านั้นเอง